สวัสดีครับผมแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอบุญมีฤทธิ์ครับ
ก็อยู่ที่ปิ่นเกล้า
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
มีไปยิมมีฉลามดำมีเพื่อนเพื่อนพี่ในค่าย
พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับอ่ะ
เพชรสีทองครับ
เคยต่อยกันไหม
อย่างครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ใช่ครับ ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์เลย
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็บู๊ไปเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรานะ ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยไว้ที่เนี่ยครับ
ที่รังสิตนี่ วันนั้นต่อยกับ
ต่อยเพชรเมืองสวงครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสาม
ใช่
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็เกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณปอนด์ครับ
บอกหนึ่งก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ใช่
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
พอชนะกับค่ายเนาะ
ใช่
ไฟต์เลือกคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณหกกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดแล้วเท่าไหร่ละ
ก็เจ็ดแปดสิบไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี แก่นแก้วและ เอฟ ซี ค่ายมวยสาวมิตรเย็นนี้เอาชัยชนะกับค่ายแน่นอนแจ้งเกิดแน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
เพชรสีทองสสังกลินครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สสังกลินครับ
อยู่ที่จังหวัด
สระบุรีครับ
อยู่ที่สระบุรี มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราครับตอนนี้
ก็ทั้งมวยในค่ายครับ
พวกเพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอแก่นแก้ว เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็แข้งซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับเหมือนเดิม
ก็ต่อยตามสไตล์เรานะ แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตเนี่ยครับ
ที่นี่ วันนั้นต่อยกับ
เพชรไทยแลนด์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พ่ายแพ้คะแนนไป วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามก็คือเวทนี้เลย
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
น่าจะเกินนิดหน่อยครับประมาณปอนด์
ก็ ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าอ่ะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ มาชนะครับไปเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาชนะกับค่ายพร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟต์เลือกคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เราเท่าไหร่ละ
ก็เป็นน่าจะร้อยกว่าครับ
เราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วัน พอชนะกับค่ายนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับผม
ขอบคุณมากครับ